คลิปนี้จะพามาชมบรรยากาศในงานปฏิบัติธรรมฉลองอุโบสถ วัดป่าเมืองเขืองนะคะ เมืองเขือง ตำบลชัยพร อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬนะคะ เป็นงานฉลองอุโบสถนะคะ นี่คืออุโบสถสีทองนะคะ บันไดก็จะเป็นบันไดนาคปู่ศรีสุโธ ย่าปทุมมานะคะ งานยิ่งใหญ่สวยงามมากๆ ผู้คนมาปฏิบัติธรรม กันเยอะมากๆนะคะ วันนี้ก็คือเป็นงาน ฉลองอุโบสถแล้วก็จะมีการบวงสรวง มีการบวงสรวงแล้วก็สวดมนต์สะเดาะเคราะห์ พุทธาภิเษกตลอดทั้งคืนเลยนะคะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาคับคั่งเลยค่ะ
เอาเลยครับด้านหน้าเอาแถวบนแถวบนที่บันได นะครับ ขึ้นไปด้านบนครับจัดแถวให้ไวเลยนะครับ มีนางรำจากวัดป่าวังน้ำเย็นแม่กา
สัพเพกาเมจารูเป กิริสิขรตเต จันตลิเก วิมาเน ทีเป รัฏเฐ
สหัสสาธิกานิจันตาริอสังขยานิสมติสัปปา
ภะคะวะโต สาวกสัง โฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาว
อนุโมทนาสาธุใครที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงมีแต่ความโชคดี ตลอดไปตลอดทั้งปีเลยนะคะ
สุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุราติมายานุ ยะเทวาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปาติมายานุทิสาย